สวัสดีค่ะทุกคน ทับทิมนะคะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันต่อเรื่องเดทฝรั่งครั้งแรกคุยอะไรดีนะ ก็ต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะเรื่องเทคนิคการเตรียมตัวไปเดทครั้งแรกกับชาวต่างชาติเนาะซึ่งวิดีโอนั้นทับทิมก็ได้พูดเรื่องเทคนิคการพูดคุยไปเล็กน้อยเนาะเดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะมาสอดแทรกไว้ให้ละกันว่าคุยอะไรดีแล้วก็คุยยังไงดีนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องการคุยการพูดเนี่ยมันเป็นเป็นบุคลิกเฉพาะตัวละกันที่สามารถฝึกได้แล้วก็และก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะว่าคนที่คุยเก่งๆหาเรื่องคุยโน่นนี่นั่นได้ตลอดเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อเรียกว่ามีเสน่ห์ละกันอะแต่จะทำยังไงให้เราเป็นคนที่พูดคุยเก่งได้ถึงขั้นนั้นน่ะก็คือเราต้องมีวัตถุดิบในการพูดคุยเยอะๆค่ะหมายความว่าเราควรที่จะมีความรู้อยู่ในหัวเยอะๆ เขาพูดเรื่องนี้มาอ่ะเราก็คุยด้วยต่อได้ เขาพูดเรื่องนั้นเราก็ต่อด้วยได้อะไรแบบนี้ค่ะก็อยากจะบอกว่าหาความรู้ประดับตัวไว้เยอะๆเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องเรื่องคุยอะไรดีเนาะ เรื่องแรกที่จะคุยกันเลยเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่จะสามารถ break the ice เนาะก็คือทำลายกำแพงน้ำแข็งของแต่ละคนได้ดี เพราะว่าเรามาเจอกันครั้งแรกแล้วเราแบบไม่รู้จักกันมาก่อน อาจจะแบบมีตึงๆใส่กันบ้างแบบเขินอะไรแบบนี้บ้างนะคะ ก็ควรจะเป็นเรื่องทั่วๆไปค่ะ อย่างเช่น ไปร้านกาแฟใช่ไหมนั่งลงปุ๊บถามเลยว่าอยู่มาร้านนี้เคยมาร้านนี้ไหมมาร้านนี้บ่อยหรอชอบร้านสไตล์นี้หรือเปล่า หรือว่าชอบกินเครื่องดื่มชอบดื่มเครื่องดื่มแบบนี้หรออะไรเงี้ยคือถามเรื่องเรื่องทั่วๆไปที่มันเกี่ยวกับเอ่อสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้คุยเรื่องท่องเที่ยวทับทิมรู้สึกว่าเรื่องท่องเที่ยวเป็นอะไรที่ทุกคนสามารถพูดได้เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างเช่น ชาวต่างชาติที่ไปที่ไทย เขาก็ต้องมีเป้าหมายหลักนิดนึงแหละว่าฉันต้องได้เที่ยวไทยนิดนึงนึกออกไหมหรือชาวต่างชาติที่อยู่ที่ไทยเขาก็จะมีความรู้เรื่องประเทศไทยอยู่แล้วเขาอาจจะไปมาหลายหลายที่แล้วก็ได้ หรือถ้าอย่างอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยถ้าพิมก็คุยเรื่องเที่ยวนะ ก็จะบอกว่าฉันไปเที่ยวโน่นนี่นั่นมาอะไรอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะปักหลักที่ประเทศของเรากับประเทศของคนที่เราคุยด้วยค่ะ ทำตัวเป็น Thailand Representative นะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าไว้ หาความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยให้ได้เยอะๆ และสำคัญเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิควิธีการคุยให้ดูมีเสน่ห์ก็คือตั้งคำถามสามชั้นค่ะ ก็คือว่าเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวหัวข้อเดียวให้ถามให้ครบสามคำถามก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนหัวข้อ เช่นค่ะคำถามแรกอยู่มาประเทศไทยเนี่ยอยู่ไปไหนมาหรือยังไม่ได้ไปไหนเราอยากไปไหนหรอมี plan จะไปไหนหรือเปล่าอ่ะถ้าสมมติเขาตอบว่าฉันไปเชียงใหม่มาอ่ะได้หนึ่งคำถามแล้วถูกไหมไปเชียงใหม่มาคำถามที่สองเราคุยกันต่อเรื่องเชียงใหม่ เชียงใหม่หรอไปทำอะไรไปกี่วันไปกับใครไปยังไงอ่ะไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างไปทำอะไรมาบ้างในเชียงใหม่ ถ้าเขาเล่าโน่นนี่นั่นมาปุ๊บคำถามที่สามก็คือ แล้วเธอคิดว่าเชียงใหม่เป็นยังไง เธอชอบเชียงใหม่ไหม ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา เห็นไหม ครบสามชั้นละ ถ้ามันไม่มีอะไรจะคุยต่อแล้วก็เปลี่ยนเรื่องได้ เห็นป่ะ มันก็จะทำให้เราดูแบบ เฮ้ย ฉันสนใจนะ สนใจที่จะฟังอยู่นะ ก็นึกถึงตัวเองละกัน เวลาเราพูดอะไรแล้วมีคนฟังอ่ะ เราก็จะรู้สึกดีกับคนที่ฟังเรา นึกออกปะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ถ้าจบเรื่องประเทศไทยแล้วก็ถามเรื่องประเทศเขาค่ะ ว่าแบบเราอยู่มาจากประเทศนี้อยู่มาจากเมืองไหนนะ เมืองนี้เป็นยังไงอะ บรรยากาศเมืองเป็นยังไง เอ่อ น่าอยู่หรือเปล่า อากาศเป็นยังไง รถติดไหม สภาพความเป็นอยู่เป็นยังไง เอ่อ ผู้คนทำอะไรกันบ้าง วันหยุดไปเที่ยวที่ไหนกัน อะไรอย่างเงี้ย คือถามได้เรื่อยๆนะคะ ถามเกี่ยวกับบ้านเขาให้เขาได้ present บ้านเขาออกมา คือพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการพูดออกมาจากความรู้สึกพูดออกมาจากสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนึกออกปะ แต่ถ้าจะให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้น อ่ะเราอาจจะหาข้อมูลมานิดนึงเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมค่ะ ถ้าเราคุยเรื่องวัฒนธรรมเราถึงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจอ่ะ เพราะวัฒนธรรมสองประเทศมันแตกต่างกันนึกออกปะ ถ้าเราสมมติเราเอ่อพูดเรื่องวัฒนธรรมของเรา วัฒนธรรมเรื่องการไหว้ก็ได้ เข้าบ้านต้องถอดรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยได้ ต้องแต่งตัวเรียบร้อยเวลาไปวัดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ คือเล็กๆน้อยๆอ่ะ เออ นั่นแหละ พูดให้เขาฟังว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วถามเรื่องวัฒนธรรมบ้านเขาก็ได้ หรือถ้าเรา search มาทำ research มานิดนึงว่าแบบ เฮ้ย you I เคยได้ยินว่าประเทศ you อ่ะมันเป็นแบบนี้แบบนี้จริงหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ก็คุยกันได้นะคะ และอย่างที่บอกเนาะ พี่รู้สึกว่าเรื่องท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่ทำลายกำแพงน้ำแข็งได้ดีที่สุดสำหรับทับทิมนะ ของคนอื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยถ้าเราพูดเรื่องเนี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุยกันได้คุยกันต่อ มันจะมันจะรู้สึกได้เลยว่าคนนี้เราสามารถคุยด้วยได้ หรือแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ enjoy อ่ะ เราก็คือข้ามไปเรื่องถัดไปค่ะ ให้พูดถึงสิ่งที่ชอบ เพราะว่าหลักเกณฑ์สำคัญคือต้องพยายามหาเรื่องที่เราสองคนชอบเหมือนเหมือนกัน เช่นถามไปเลยว่าเวลาว่างชอบทำอะไร มีงานอดิเรกทำอะไรบ้าง ชอบไปที่ไหน ชอบเล่นกีฬาอะไร ประมาณนี้แล้วหาให้เจอว่าเราชอบอะไรเหมือนเขาไหม หรือถ้ามันไม่มีจริงๆ ให้พูดถึงสิ่งที่เรารู้ออกมา อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีความรู้เยอะก็จะมีวัตถุดิบในการคุยเยอะ อย่างเช่นสมมุติถ้าเขาบอกว่าเขาชอบฟุตบอล แต่เราไม่ดูบอลเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบคุยต่อด้วยไม่ได้ละ นึกออกปะ แต่อย่างน้อยอะสมมุติเราดูข่าวนักเตะคนโน้น เออดูข่าวทีมชาติอันนี้เตะชนะ ทีมฟุตบอลลีกอันนี้เตะชนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีวัตถุดิบไปคุยกับเขานิดหนึ่ง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็พยายาม ถามเรื่องสิ่งที่ชอบ และอย่างที่เคยบอกไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้คือให้เตรียมคำตอบของตัวเองไปด้วยว่า ถ้าสมมุติเราถามอะไรไปอ่ะ เราต้องตอบคำถามนั้นได้ด้วยว่าสมมุติเราถามเขาว่าเราชอบเวลาว่างชอบทำอะไร เราก็ต้องตอบได้ว่าเวลาว่างเราชอบทำอะไร และที่สำคัญที่อยากจะให้เตรียมก็คือ passion เป้าหมายในชีวิตของเราค่ะ คือทับทิมรู้สึกว่าคนที่มี passion มีเป้าหมายในชีวิตอะเป็นคนที่น่าสนใจอย่างน้อยๆอะต่อให้เรายังไม่ได้ลงมือทำอะเราต้องมีอะไรไปพูด อย่างเช่น ถ้าถามว่าช่วงนี้มี passion อะไรหรอ มีแบบมีเป้าหมายอยากทำอะไรหรือเปล่า อาจจะแบบสมมติว่า ฉันอยากจะเที่ยวรอบโลก ภายในอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ย ฉันอยากจะเที่ยวให้ได้สักร้อยประเทศทั่วโลกเลยอะไรแบบนี้ก็ได้ <laughs> ตอนนี้ยังเที่ยวได้แค่ไม่กี่ประเทศเอง แต่ว่าฉันตั้งเป้าหมายไว้ว่าฉันจะเที่ยวให้เยอะที่สุดอะไรแบบนี้ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำก็เล่าให้เขาฟังแบบเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ทำหรอก แต่ว่าฉันวางแผนไว้แล้วว่าฉันจะทำโน่นทำนี่ประมาณนี้ ดูเป็นคนมีอะไรหรือถ้ามันแบบไม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆก็พูดเรื่องซีรีส์ก็ได้ <laughs> ถ้าเราดูซีรีส์นะ พูดเรื่องเพลง พูดเรื่องนักร้อง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เรื่องพูดหาสิ่งที่ชอบร่วมกันให้เจอ มาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ทับทิมฝากกดติดตามทับทิมไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของทับทิมเนาะ ต่อไปถ้าเรื่องส่วนตัวอ่ะ เรื่องส่วนตัวก็จะมีหลายเรื่องหน่อย ส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ย ทับทิมมองว่าให้ประเมินคู่สนทนาละกันว่า ตอนนี้เขาเปิดใจที่จะคุยกับเราได้มากขึ้นหรือยัง เพราะว่าบางคนก็ถ้าเขาไม่ดูไม่ enjoy การพูดคุยกับเราอะเราก็ไม่ควรจะไปละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเนาะ <laughs> เออแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาถ้าเราแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขา enjoy ที่จะคุยกับเราอะแล้วมันแบบ dead air ขึ้นมานิดนึงแล้วก็อืม you มีพี่น้องกี่คนหรอเออคำถามครอบครัวถามได้ประมาณนี้ มีพี่น้องกี่คนหรอแล้วพี่น้องเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไม่ต้องถามหรอกว่าพี่น้องแต่งงานหรือยังถามว่าพี่น้องอยู่ประเทศนี้หรือเปล่าอยู่เมืองนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาก็บอกเองว่าเออน้องฉันแต่งงานไปแล้วอยู่กับคนนั้นเอ่อคนนี้อยู่กับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็บอกเราเองนะคะหรือจะถามก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ลำดับพี่น้องอ่ะ สามารถบอกบุคลิกได้ด้วยนะ อันนี้อันนี้ถ้าพี่สังเกตเองละกันว่าแบบคนที่เป็นพี่ชายคนโตจะมีลักษณะแบบหนึ่ง คนที่เป็นลูกคนสุดท้องก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งคือเป็นบุคลิกของเขา คือการรู้ว่าเขาเป็นพี่น้องลำดับที่เท่าไหร่เราก็พอจะคาดเดาบุคลิกเขาได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปเรื่องส่วนตัวต่อไปก็คือเรื่องงาน เรื่องงานจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกคือประเมินคู่สนทนาเนาะถ้าพิมรู้สึกว่าก็ถามได้ ถ้าถ้าเรารู้สึกว่าการเดทครั้งนี้มันเป็นเดทที่อ่ะมี potential นิดนึง ไม่ใช่ว่าเดทเพื่อเออหาแบบความสนุกสนานนะ เดทเพื่อแบบว่าเออเราเราว่าเราน่าจะไปกันต่อได้นะอะไรเงี้ยเราก็ถามเรื่องงานเขาได้นะคะ ว่าแบบเอออยู่ทำงานอะไรหรออะไรอย่างงี้ ถ้าเขาอยากจะพูดนะ เราก็ลองถามนิดนึงว่า ลักษณะงานมันเป็นยังไง เออ ถ้าเขายินดีที่จะพูดเขาก็อาจจะเล่าให้เราฟังค่ะ แต่ทับทิมก็แนะนำว่าอาจจะต้องหาข้อมูลเรื่องงานนิดนึง คือมีความรู้เรื่องนี้นิดนึง อย่างเช่น ถ้าเขาพูดว่าฉันเป็นวิศวกรอยู่บริษัทโน้น อยู่บริษัทนี้ แล้วถ้าเราไม่รู้เรื่องวิศวะเลยมันก็จะจบไหม เราไม่รู้เรื่องจะถามเรื่องอะไรต่อถูกไหม คำถามสามชั้น ทับทิมก็จะแนะนำว่าแบบวิศวกรเหรอ วิศวกรสาขาอะไร มันมีหลายสาขามากเลย ไฟฟ้าหรือเปล่า โยธาหรือเปล่า โอ chemical หรือเปล่า ปิโตรเลียมหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติเขาตอบมาว่าวิศวะ อ่ะ ยานยนต์ เราก็ถามว่าหรอทำงานเกี่ยวกับอะไร ยานยนต์นี่แบบผลิตรถยนต์หรอ โรงงานผลิตรถยนต์หรอ แล้วอยู่ทำส่วนไหนอ่ะ อ่ะ ถามเขาไป ว่าแบบ อุ๊ย ทำอันนี้หรือเปล่า ทำอันนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้เราไม่รู้เราก็อาจจะแกล้งถามให้เขาอธิบายให้เราฟังนิดนึง ให้เขามีโอกาสได้พูดออกมานะคะ แล้วก็คำถามที่สาม คำถามที่สามอาจจะแยบๆถามได้แล้วกันว่าแบบเราอยู่ชอบงานนี้ไหมมีหรือว่าอยู่อยากไปทำอะไรอย่างอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็ถามได้ต่อเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของเรื่องเงินเนี่ย ถ้าอยากจะถามจริงๆ ต้องมีเทคนิคในการถาม เอางี้ดีกว่า ปกติทับทิมไม่ถามเรื่องเงินเลย ไม่เคยถามเลย แต่ก็มีคนบอก เออ เขาพูดพูดออกมา เขาก็พูดออกมาเองว่าฉันได้เงินประมาณนี้ คือปกติทับทิมไม่ถามเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรารู้ตำแหน่งงานเขาอะ เงินเดือนอะไปหาในเว็บไซต์ได้ ใน Google มีหมดทุกอย่าง พิมพ์ตำแหน่งนั้น แล้วก็ประเทศนั้นใน Google ได้เลยภาษาอังกฤษนะคะ เราจะรู้เลยว่าเงินเดือนเฉลี่ยของของอันเนี้ยอาชีพแต่ละอาชีพอะมันเท่าไหร่ ซึ่งมันค่อนข้างเป๊ะอยู่ ไม่มากกว่าเลยบวกลบนิดหน่อยอะเออ มันบอกได้ ทีนี้คิมก็ทับทิมก็เลยไม่ค่อยถาม แล้วก็อาจจะมีเทคนิคในการคุยเล็กๆน้อยๆว่าแบบว่าสมมติคุยเรื่องอื่นไปแล้วหลายๆเรื่องผ่านไป แล้วก็วกกลับมาเรื่องสภาพชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศของเขาแล้วถามว่ายูประเทศยูอ่ะมันต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะแบบอยู่อย่างสบายหรอ เงินประมาณนี้ต่อเดือนโอเคไหม อืมเราก็จะได้รู้นะว่าแบบมาตรฐานเงินประมาณนี้อยู่ประเทศนี้แล้วก็สบายๆหรือเปล่าหรือว่าต้องทำงานหนักขึ้นหรือเปล่าหรือว่าถือว่ารวยอะไรแบบเนี้ยแล้วเราค่อยไปค้นคว้าเรื่องตัวเงินทีหลังนึกออกปะอันนี้ก็เป็นทริคของทับทิมเองนะเพราะว่าทับทิมก็ไม่ค่อยสะดวกคุยเรื่องเงินเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยถามเขาให้ให้ให้เขาสบายใจที่จะบอกเราเองนะคะ ต่อไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ทับทิมถามเลยนะเรื่อง plan ในอนาคตของเขาเราอาจจะเริ่มต้นที่ง่ายๆอย่างเช่นเอ่อพอออกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยเดี๋ยวยูจะไปประเทศไหนต่อมี plan จะไปเที่ยวประเทศไหนต่อไหมอะไรแบบนี้เร็วๆนี้จะไปไหนไหมแล้วหลังจากนั้นคำถามหลักที่ทิมจะถามเลยนะคะก็คือในอนาคตอ่ะยูอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไหนหรอจะปักหลักที่ประเทศไหนหรอเพราะว่าทับทิมอ่ะไม่อยากอยู่ไทยถ้าฝรั่งเขาตอบว่าฉันอยากจะเกษียณตัวเองที่ประเทศไทย แล้วอยากอยู่ไทยยาวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทับทิมจะไม่เอาคนนี้ไม่ผ่านอืม แต่ถ้าเขาบอกว่าอยากจะไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเงี้ยเออโอเคคุยกันต่อได้ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทับทิมมองว่ามันเป็นอะไรที่ทับทิมต้องถาม เพราะมันเป็นปัจจัยหลักในการเลือกผู้ชายของทับทิมนึกออกปะเรื่องศาสนาก็เป็นปัจจัยหลักสำหรับบางคนละกัน บางคนจะเน้นย้ำว่าไม่ออกเดทกับศาสนานี้ แต่ทับทิมมองว่าเรื่องศาสนา ควรจะถามให้จบกันในแชทและสมมุติถ้าสมมติเจอกันในแชทอะควรจะถามเลย ว่า you นับถือศาสนาอะไรอะไรแบบเนี้ย เออ ก็คือถ้าเราไม่โอเคกับศาสนานี้ก็คือจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเจอกันตั้งแต่แรกนึกออกไหมแต่ถามว่าประเด็นศาสนาคุยกันได้ไหมถ้ามันไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วทับทิมก็รู้สึกว่าคุยได้เพราะทับทิมก็คุยทับทิมเป็นคนชอบคุยเรื่องศาสนาอยู่แล้วความรู้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะถามเขาว่าศาสนา you อะแบบ I เคยได้ยินมา I เคยเรียนมาว่ามันเป็นแบบนี้แบบเนี้ยจริงหรือเปล่าอ่ะให้เขาได้อธิบายข้อเท็จจริงของเขาเรื่องของเขามาอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันความแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็คือพยายามไม่พูดถึงความแตกแยกละกันให้พูดเป็นแนวทางที่แบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะค่ะต่อไป ทับทิมพูดเรื่องเทคนิคการพูดคุยบ้างดีกว่า นอกเหนือจากเรื่องการสบตายิ้มพยักหน้าของวิดีโอที่แล้วแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทับทิมอยากให้ทุกคนเตรียมเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือการฝึกชื่นชมคนอื่นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยได้ฝึกเรื่องนี้ <laughs> ทับทิมมองว่านอกจากคำว่า handsome แล้วเนี่ยเอ้ย you หล่อมากแล้วเนี่ยลองหาภาษาอังกฤษคำอื่นดูเนาะอย่างเช่น วันนี้ you แต่งตัวดูดีมากเลย I ชอบ your style ลุคนี้มาก อุ้ย I ชอบทรงผม you ทรงนี้นะ I ชอบดวงตาของเธอนะ ดวงตาสวยมาก อุ้ยยิ้มสวยมากเลย อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นคำชื่นชมคำพูดเวลาที่เอาไว้พยักหน้าฟังเขา อุ้ยเก่งอ่ะ อุ้ยเจ๋งอ่ะทำได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ย อุ้ย you เก่งมากเลยนะที่ you ผ่านเรื่องราวพวกนี้มาได้อ่ะ อุ้ยเรื่องราวของ you น่าสนใจมากเลยอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย คือเป็นแบบวลีสั้นๆที่เอาไว้บอกความรู้สึกของเราอะค่ะ เตรียมเอาไว้ด้วยเพราะว่าได้ใช้แน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยสำหรับเดทแรกนะคะ ถือเป็นข้อห้ามละกันก็คือไม่บ่นค่ะ ห้ามบ่น ห้ามนินทา ห้ามใส่พลังงานลบลงไป นึกออกไหม คือถ้าสมมุติพูดเรื่องที่เราไม่ชอบ ให้สงบสติอารมณ์ตัวเองเอาไว้ พูดด้วยอารมณ์เรียบเฉย อย่างเช่น ถ้าสมมติเราต้องวิจารณ์เมืองไทยอะ you คิดว่าเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง you ชอบเมืองไทยหรือเปล่า ถ้าเขาถามเรา คือบางคนจะใส่อารมณ์ลงไปว่าแบบ โอ๊ยฉันไม่ชอบเมืองไทยอากาศก็ร้อนรถก็ติดฝุ่นก็เยอะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะ โน่นนี่นั่น อันนั้นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ดี คือแบบเนี้ยไม่โอเค เหมือนกำลังเรากำลังใส่พลังงานลบไปให้ผู้ฟังแล้ว ให้พูดแบบทำนองว่าแบบให้พูดข้อดีไว้ก่อนว่าแบบเออจริงๆเมืองไทยมันก็ดีนะอาหากินก็ง่ายของกินก็หาง่ายมีของให้เราหิวเมื่อไหร่ก็ออกบ้านไปก็มีของกินให้เราตลอดเลยแต่ว่า เอออย่างที่ยูเห็นนะก็รถก็ติดนิดนึงแหละอากาศมันก็ร้อนนิดนึงมันก็ทำให้เราแบบมีกิจกรรมกลางแจ้งได้ไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดแบบ เรียบๆของเราไปคือไม่ใส่อารมณ์ไม่ใส่พลังงานลบนึกออกไหมยิ่งพูดเรื่องงานเรื่องเจ้านายอะไรเงี้ยห้ามนินทาเจ้านายเลยนะถ้าพูดเรื่องงานแล้วเราไม่ชอบเรื่องงานเราอาจจะพูดว่าเอองานที่ทำตอนนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยตรงกับที่ฉันอยากจะทำเท่าไหร่เออแล้วก็อาจจะแบบเออได้เงินไม่เหมาะกับงานแล้วก็ฉันก็คิดว่าฉันอยากจะเปลี่ยนงานเร็วๆนี้อ่ะพูดประมาณเนี้ยเราจบเลยไม่ต้องสาธยายเยอะเขาจะรู้เองว่าเราเราไม่อยากจะพูดเยอะมากกว่านี้โอเคไหมก็เดทแรกเนาะทับทิมก็อยากให้รู้สึกว่าเรามาแชร์พลังงานบวกให้แก่กันแล้วก็รับสิ่งดีๆแล้วก็สร้างความประทับใจให้แก่กันไปมากกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็อย่าลืมนะคะยิ้มเยอะนะคะอาจจะแบบเตรียมมุกตลกไปคุยกับเขาด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เวลาเขาพูดอะไรมาแล้วถ้ามันดูตลกก็หัวเราะไปด้วยแบบก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดแหละโอเคไหมวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าจะมีประโยชน์เนาะถ้าชอบทับทิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทับทิมไว้ด้วยนะคะถ้าอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ